น้องสาว กว่าจะทุบตายตัวหนึ่งเลยเฮ้ยแม่ง มึงเจอกูทุบเข้าไป มองไม่เห็นทางดิเพื่อน งงทางใช่ไหมล่ะไอ้หนุ่มเดี๋ยวกูทุบเข้าไปไอ้เหี้ยโห กว่ากูจะทุบตาย แม่งทนทานจริงๆหัวกูมันเบาหรือไงวะไอ้สัส สมองน้อย Rosemary Rosemary หรือว่าไอ้เอียด้วนยอดนักกรีดของเราโดยที่ตัวนี้จะมีความสามารถ stat พื้นฐานอยู่ที่ สามสิบ damage ต่อหนึ่งการโจมตี ยี่สิบหก sprint speed แล้วก็ สี่สิบสาม stamina โดยที่ความสามารถที่หนึ่งของ Rosemary นะครับก็คือ Demonic Chic ไม่ใช่ความสามารถนี้ครับตัวของ Rosemary จะทำการกรีดออกมา ซึ่งเซอร์ที่อยู่ใกล้ๆนะจะถูกไฮไลท์ออร่าออกมานั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเซอร์โดน damage จาก skill นี้นะครับตัวของเซอร์คนนั้นนะครับจะ เอ่อตาเบลอนะครับคือจะมองเห็นอะไรได้ยากมากนั่นเองครับพร้อมกับตัวของ Rosemary นะครับ ในขณะที่ใช้ skill นี้อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่า Rosemary ทำการโจมตีเซอร์ได้นะ จะได้รับ stamina คืนกลับมาด้วยนะครับ ก็เป็นความสามารถที่ค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ความสามารถต่อมานะก็คือ Silent Ascent เมื่อใช้ความสามารถนี้นะครับตัวของ Rosemary จะทำการปล่อยควันออกมา และควันตัวนี้นะครับจะทำการติดตาม Rosemary ไปตลอดเลยนะครับ จนกว่า skill จะหายไปนะ ในขณะที่อยู่ในควันนี้นะครับ Rosemary นะครับจะได้รับเอ่อ stamina เพิ่มขึ้นตลอดเวลาเลย ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเซอร์เข้ามาอยู่ในควันนี้นะครับ stamina ของเซอร์นะครับจะลดลงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ นี่ก็เป็นความสามารถของ Silent Ascent นะ Rosemary ยังมี passive อีกหนึ่งอย่างด้วยนะนั่นคือ Echo Location ซึ่งไอ้ Echo Location นะครับแต่ก่อนนะครับเวอร์ชันเก่านะตอนที่จะ rework มาเนี่ยนะครับมันเป็นความสามารถหนึ่งนะครับที่จะสามารถทำให้มองเห็นเซอร์ได้ แต่ในการ rework ครั้งนี้นะครับมันได้เปลี่ยนใหม่ให้กลายเป็นความสามารถ passive แทน ซึ่งใน passive นี้นะก็คือเมื่อมีผู้รอดชีวิตนะครับใน หนึ่งร้อยห้า stud นะครับทำส่งเสียงออกมาไม่ว่าจะเป็นเสียงเดินหรือเสียงอะไรก็ตามนะครับคนคนนั้นจะถูกไฮไลท์นะครับ เป็นระยะเวลานิดหนึ่งนะครับซึ่งจะทำให้ Rosemary เห็นนั่นเองนะครับบวกกับการที่ว่าถ้าเกิดว่าในช่วงเวลานี้นะครับที่ Echo Location ทำงานอยู่นะครับตัวของ Rosemary นะจะไม่ส่งเสียงอะไรออกมาเลยนะก็คือจะเงียบตลอดเลยนะเป็นอะไรที่ค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะถ้าถามผมถึงความเก่งของตัว Rosemary นะ ผมพูดเลยว่า Rosemary มันไม่ใช่ตัวกากนะขนาดนั้นเลยเว้ยมันเป็นตัวที่เก่งในระดับหนึ่งเลยนะเพราะสามารถมันเป็นการไล่ตามที่ค่อนข้างเก่งมากๆเลยตัวหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่าตัวมันไม่ได้แย่เลยนะ Rosemary นะมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเลยแต่ถ้าถามว่าทำไมคนถึงเล่นน้อยและไม่ค่อยอยากใครอยากเล่นมันเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่ามันจะ rework มาแล้วก็ดูเหมือนว่ายังไม่ค่อยมีใครอยากจะเล่นเป็นตัวนี้เท่าไหร่นะครับ เหตุผลหลักๆที่ผมคิดได้คือสองแบบนะก็คือหนึ่งเลยนะครับความสามารถมันธรรมดาเกินไปเว้ยความสามารถมันมันก็ถึงมันจะปรับมาใหม่ดูดีกว่าแต่ก่อนก็จริงนะ แต่มันโคตรธรรมดาเลยนะในความรู้สึกผมเนี่ยคือถ้าเทียบกับตัวอื่นนะที่มันมีความสามารถลูกเล่นเยอะกว่าเช่นวางกับดักของ อี เอ็กซ์ อี ปล่อย skill ยิงใส่ Forest King หรือว่ากระโดดคุบใส่แบบ เอ็ม เอ็กซ์ คือมันเทียบกับไอ้พวกนั้นไม่ได้เลยนะเพราะว่าตัวนี้ความสามารถแม่งพื้นฐานมากนะครับ โคตร standard นะครับแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยก็คือโมเดลครับ ไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่โมเดลจืดที่จืดสุดเลยนะ คือโมเดลตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่โมเดลจืดมากนะครับถ้าเทียบกับตัวอื่นๆทุกตัวในเกมนะครับตัวนี้แม่งโมเดลกากสุดเลยนะครับสำหรับผม มันแบบเข้าใจปะมันแค่มันแค่ตัวอะไรไม่รู้ที่ไม่มีแขนอะรูปร่างเหมือนคนแต่แค่ไม่มีแขนแค่นั้นเลยเว้ยไม่มีอะไรอย่างอื่นเลยไม่มีความแบบน่าสนใจอย่างอื่นเลยแล้วคือแบบก็นั่นแหละนะครับ แล้วก็มันจะเป็นไงเราก็ไปดูกันในเกมอีกทีดีกว่านะครับ let's go มา ตาแรกในประวัติการ กูเล่น Rosemary เอาละเฮ้ยอะไรอะไรอืมแสบแก้วหูไหมแสบแก้วหูไหมน้องสาว น้องบ่าว อืมปล่อยควันคาร์บอนไดออกไซด์ไอ้เหี้ยนี่ทำอะไรทำอะไรคิดไปหรือทำไมมุมมองมันแปลกๆวะตัวนี้เหี้ยแม่งโหกว่าจะทุบตาย โอ้ยกูทรมาน แม่งกว่าจะตาย อืมกลับมานี่กลับมานี่ไอ้หนุ่มตัวแม่งย้วยกับสปาเกตตี้เหี้ยพ่นควันออกเออควันคาร์บอนไดออกไซด์ไอ้เหี้ยหูไม่โดนไอ้เหี้ยมึงตายซะมึงไอ้หนุ่มโดนกูลงความละไส้กรอกลมควันนะมึงรู้จักปะกูนี่แหละไส้กรอกลมควันเตะแม่งไอ้เหี้ยเตะเหี้ยฟาดดิโอเคอ่าโอ้ยทั้งหมดทั้งหมดนั้นอืมแสบแก้วหูไหมน้องสาวแสบแก้วหูไหมแสบแก้วหูไหมฮะพ่นควันออกไอ้เหี้ยวิ่งผ่านเฉยเลยช่างมันช่างไล่นี่แหละกูไล่อีนี่แหละน้องสาวโอ๊ยไม่กว่าจะทุบตายตัวหนึ่งไอ้เหี้ยแม่งมึงเจอกูทุบเข้าไป What's up bro นี่นะมึงอืมทุบไปปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มาละกูเนี่ยภาวะโลกร้อนเกิดจากเพราะกูเข้าใจไหมแม่สาวอืมฟาดแม่งเหี้ยหัวกูแข็งโอเคไม่เป็นไรต่อโอเคพ้นพ้น Echo Location บอกตำแหน่งมาแล้วนี่นะมึงนี่นะมึงไอ้เหี้ยตายซะฟาดเข้าไปโอเคอ๋ออ๋ออ๋อ listen to me อยู่ไหนวะทางนี้ปะเออทางนี้ก่อนปล่อยแก้คาร์บอนไดออกไซด์ก่อนอยู่นี่เนี่ยเลยนี่ไงหมอไม่เห็นทางดิเพื่อนงงทางใช่ไหมล่ะไอ้หนุ่มเจอกูทุบเข้าไปไอ้เหี้ยโอเคไอ้เหี้ยตัวนี้แม่งมุมมองแปลกๆไงไม่รู้ว่ะอ่ะน้ำมันน้ำมันน้ำมัน อ้า แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เออ ลมควันอยู่ได้อยู่นะ ไอ้นี่ไอ้นี่กับจะไหนไปไหนเพื่อนคนไทย คนไทยกับนี่ก่อนคนไทย คนไทย โห อื้อหือกว่ากูจะชุบตาย แม่งทนทานจริงๆเลยหัวกูมันเบาหรือไงวะไอ้สัตว์ สมองน้อยก็งี้แหละไอ้เหี้ยโอเคโอเคมีคนตรงนี้ นี่นะมึง เออกลับมาดิไอ้หนุ่มพ่นควันออกคาร์บอนไดออกไซด์เหี้ย เหี้ยกางเกงเบนเทนสัตว์ อ้า เอ๊ เอ๊ ไม่รู้ ทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์กลับมาดิ ทำอะไรของมึง ไม่นะมึงหลบทำไมฮะ แม่งเพื่อนเพื่อนพามาเจอที่แอบไอ้สัตว์โคตรเชี่ยเลย เออมึงเจอกู ลมควันไอสัตว์ Last Man Standing วิญญาณของเจ้าเรียกหาข้าเอาละเพลงขึ้นละ ตึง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  เอ๊ ไม่โดนเหี้ยไปนึงลมควันก่อนมึงเจอควันกูเหี้ยคาร์บอนไดออกไซด์ นี่นะมึงเป็นไง stamina หมดไป stamina หมดไวมึง ขยับไม่ได้เหี้ย ตายซะไอ้หนุ่มแอะนี่นะมึง เขียนเขียนเสียงแอะเลยชิบหายเลยเนี่ยโอเค อ้าว อ้าวเฮีย bug อ้าวเฮีย bug ไอสัตว์เอ้าแม่งหายไปเลยเอ๊ะช่วงนี้แม่งมี bug อะไรไม่รู้ bug แปลกๆนะมันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยเฮีย เอ่อ คือ โอเคอ่ะเอา อ้าว ไอ้เฮียเฮ้ย bug bug โคตรประหลาดไอ้เฮีย โอเค จี จี
Boy, what the hell, boy?
มาแล้ว ฉันคือ ฮัตสึเมะมิกุเป็นไง สวยใช่ปะ น่ารักปะล่ะเฮีย ดูว่าเยอะแม่ง แม่งเยอะแม่งยื้อๆไปมาอยู่เฮีย เออปล่อยพ่นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์เฮีย ฉันจะ ร้องเพลงให้เธอฟัง บทเพลงที่แสงสวยงามตายซะไอเหลืองนั่นแหละโอเคนะนะเมื่อกี้มีคน บทเพลงที่แสนสวยงามฉันจะทำให้เธอได้เห็นไปไหนแล้วไปไหนแล้ววะ พ่นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ มาแล้วไอ้เหี้ยมึงหยุดวิ่งหนีกูดิ ไอ้เหี้ยนี่ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มานี่ ให้ฉันร้องเพลงหน่อยนั่นหนิงนังกอนังยิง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 นังกอนังยิงนังกอนังยิงนังยิงนังยิงนังกิงตังจิงตังกอตายซะอีดอกเป็นไงสองใต้กระโปรงไหมเป็นไงใต้กระโปรงเหี้ยอย่าอย่าพอติเลติเลอย่าทำอย่าทำเหี้ย ตอนนี้มีคนปะ นั่นไอ้สองคนนั้นสองคนนั้น มามาฟังเพลงมิกูแล้วมา นั่นหนิงนังกอนังยิงตังกิงตังยิงตังกิงตังจิงตังกอ ไอ้หนิงนังกอนังยิงตังกิงตังยิงตังยิงตังตังกอ กูตบมึงนี่แหละไอ้เหี้ยกลับมาดิ ตายซะพ่อหนุ่ม ตายซะไอ้หนุ่ม ฮิวทำไมไอ้เหี้ยตรงกูฟาดแม่งไอ้เหี้ยโอ้โหออกเกมเลยเหี้ย เมื่อกี้มีคนทางนี้ เฮ้ย เอ๊ะ อยู่ไหนวะ อยู่ตรงเมื่อกี้ไอ้เหี้ย อยากอยู่ห้องนี้ พ่นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ มิกูมาแล้วพ่อรูปหล่อ รักมิกูไหม ฮัสเนะมิกุ ดาราไอ้มึงฮิวทัน ยังจะฮิวทันมึง ฮิวทันเพื่อตายเหี้ยตายโดนกูลมควันตายคาที่กูบอกเลย โอเคเรียบร้อยไปต่อ โอ้ยเฮ้ยนั่นนั่น นี่ไปไหนพ่อหนุ่ม พ่อรูปหล่อกลับมานี่โอ้ รูปหล่อกลับมาให้ฉันได้เอ่อเห็นใบหน้าสดสวยงามของคุณหน่อย หลอกว่ามาทางนี้แต่จริงๆแล้วมาทางนี้ มันกลับมานี่หยุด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 ก่อนพ่อรูปหล่อพ่อรูปหล่อ กลับมาให้หนูได้เคยชมหน้าตาสุดหล่อของคุณนอนพ่อรูปหล่อกลับมาดิ เอ๊ะกูกรีดอัดหูมึงเรื่อยๆอะทั้งเนี้ย เมื่อไหร่มันหยุดว่าเหี้ยเจอกูพ่นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ เจอกูพ่อรูปหล่อพ่อรูปหล่อ พ่อรูปหล่อพ่อรูปหล่อ พ่อรูปหล่อตายซะไอ้เหี้ย ตายซะพ่อ รูปหล่อโอเคทางนู้นทางนู้นอยู่นู้นอยู่นู้นมาละ มึงเจอบทเพลงจากมิกุสเนะมิกุคนนี้ มาแจกจ่ายความสดใสให้แล้ว มานี่มึงใครเนี่ยนักโทษเหรอเหี้ยมึงกลับมานี่กลับมาอืมไอ้เหี้ยวืดไปแล้วอ๋อหลบหลังประตูหลบหลังประตูเหรออีดอกมานี่มึง ตายซะ อืมฟาดแม่งสักทีดิ เป็นไงสวยปะ เนี่ยถ้ามีกูเป็นงี้จริงควรรู้สึกไงดีวะเนี่ย <laughs> โอเค จี จี